คลิปวิดีโอคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อให้ผู้ชมได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นในหมวดต่างๆ โดยในแต่ละคำจะประกอบไปด้วย ชื่อคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นอักษรฮิรางานะ คำอ่านภาษาไทย เสียงพากย์ภาษาไทยและเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่น มีรูปภาพประกอบ มาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นไปพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ช่อง gozaimasu สาระญี่ปุ่นที่คุณควรรู้ ขอบคุณมากค่ะ คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่น หมวดดอกไม้ต่างๆ
花。
ดอกซากุระ
桜。
ดอกกุหลาบ
バラ。
ดอกคาร์เนชั่น
カーネーション。
ดอกไอริส
アイリス。
ดอกโครคัส
クロッカス。
ดอกป๊อปปี้
ケシ。
ดอกทานตะวัน
ひまわり。
ดอกเข็ม
サンタンカ。
ดอกบลูเบล
ブルーベル。
ดอกลิลลี่
ユリ。
ดอกไวโอเลต
すみれ。
ดอกไฮเดรนเยีย
アジサイ。
ดอกแดนดิไลออน
タンポポ。
ดอกบ๊วย
梅。
ดอกแพนซี
パンジー。
ดอกเยอบีรา
ガーベラ。
ดอกชบา
ハイビスカス。
ดอกเบญจมาศ
マーガレット。
ดอกบานเช้า
朝顔。
ดอกพลับพลึง
彼岸。
ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปของเราจนจบ หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมมากๆนะคะ อยากให้ช่องของเราทำคลิปเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นในหมวดไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ